สวัสดีครับ การ์ดงานศพออนไลน์นะครับ การ์ดงานศพออนไลน์ก็คือไฟล์ภาพ ที่ทำให้ออกมาหน้าตาเนี่ยเหมือนกับการ์ด ที่พิมพ์จริง เหมือนกับการ์ดเชิญจริง ๆ โดยรายละเอียดในการ์ดออนไลน์ก็จะมีเหมือนกับในการ์ดเชิญจริง ๆ ได้แก่ชื่อของผู้ที่เสียชีวิต กำหนดการสถานที่สถานที่อาจจะมีแยก ย่อยไปว่าสถานที่สวดอภิธรรมหรือว่าบำเพ็ญกุศล แล้วก็สถานที่ฌาปนกิจ หรือในกรณีที่จัดที่วัดแล้วก็ ฌาปนกิจที่วัดเดียวกันเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแยกเป็น2สถานที่ก็ได้นะครับ อาจจะมีรูปหรือว่าไม่มีรูปก็ได้ เจ้าภาพก็เหมือนกันนะครับว่า บางครั้งเนี่ยอาจจะมีเจ้าภาพ แจ้งไว้ในการ์ดเลยก็ได้เหมือนกัน วิธีการใช้งานก็คือใช้ส่งเป็นรูปภาพผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างเช่น LINE อย่างเช่น Facebook Group อย่างเช่น Messenger นะครับ พวกนี้ได้หมด ข้อดีก็คือว่า เร็ว นะครับ ปกติ ในตลาดทั่วไปตอนนี้เนี่ยก็ใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมง อาจจะ 1 2 3 4 ชั่วโมงแล้วแต่ร้านนะครับ เราก็สามารถที่จะส่งถึงแขกได้ทันทีไม่จำเป็นต้อง รอเวลาพิมพ์จริง หรือว่าพิมพ์บนกระดาษ และก็ประหยัดในเรื่องของค่าขนส่งด้วย เพราะว่าส่งทาง อินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการใช้กระดาษ ที่สำคัญยังสามารถที่จะใส่ QR code ที่ลิงก์ไปยัง Google Map ได้ ก็จะ เข้าถึงการเดินทางสถานที่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวเลือกปัจจุบันก็จะทำเป็นแบบ ใส่รูปแล้วก็ไม่ใส่รูปนะครับ ในเรื่องของภาษาเนี่ยก็ อาจจะ ส่วนใหญ่เป็นภาษาไทย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกรณีว่าต้องมีภาษาอื่นเพิ่มเข้ามาเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับร้านที่ทำการ์ดงานศพออนไลน์ส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาอะไรก็แล้วแต่